สวัสดีครับพรเจริญเครื่องจักรกลนะครับ วันนี้เราก็จะทดสอบก่อนส่งมอบนะฮะนี่เราก็เช็คสภาพให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ จะล้างทำความสะอาดให้นะครับเพื่อส่งมอบไปอำนาจเจริญนะครับ แมคโครเล็กนะครับฮิตาชินะครับ รุ่นอะไรวะเดี๋ยวเดินดูดิ รุ่น EX15UR นะครับ เป็นรถแมคโคร 1.5 ตันนะครับ บุ้งกีพร้อมผานดันพร้อมนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แท็กยางสวยมากครับพร้อมเลยนะครับ นี่ก็ทดสอบให้ดูนะครับ วันนี้มีลูกค้าแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ เอาเลยครับเกียร์โซโล่เลยครับ นะครับนี่ฮะใช้งานได้นี่พื้นหินนะฮะพื้นปูนครับ กำลังดีนะครับโอเคเลย โอ้โหให้ได้เลยนะฮะ นี่ข้างล่างเป็นคอนกรีตนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอเค ไอ้นิด โอเคครับ โอเคครับผ่านดันลอยครับยกลอยนะครับ หมุนโชว์นะครับ แท็กยางตัวนี้สวยมากนะครับสภาพโอเคเลยนะครับ ปืด นะครับ แหมตัวนี้แท็กยางใช้ได้เลยครับราคานี้นี่ได้แท็กยางแบบนี้นี่ถือว่าเอาไปใช้งานได้อีกคุ้มเลยนะฮะ ยกลอยล้อฟรีเลยครับ ยกลอยเลยครับ โอ้โหลอยปื้นเลยฮะเนี่ยสูงจากพื้นแล้วนะฮะ นี่ครับวิ่งแล้วครับ โอเคเลยขนาดบุ้งกีประมาณ30 เซนติเมตรนะครับ ไฮดรอลิกพร้อมนะครับขนาดกระทัดรัดเลยนะฮะ เตรียมตัวส่งมอบนะครับเราก็เช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้เราจะล้างให้ เย็นนี้เราจะล้างให้นะครับโหเอียงเลยนะฮะ โอเคเลยนะครับ ครับ โอเคเลยครับของเก่าญี่ปุ่นนี่สภาพ แบบนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เลิศ โอเคเลยครับ โอเคตามนั้นครับ 1.5 ตันแมคโครพร้อมลุย นะครับ สนใจนี้ทักมาได้ครับ ตามนั้นครับ